ผ้าป่าโบราณ สมัยตะกี้พระเพิ่นบ่ได้อยู่กับหม่อง เพิ่นบ่มีอารามอยู่บ่มีวัดอยู่ได้ตะกี้ ผู้ใดสิทำบุญทำทานอันใดก็ สมมุติว่าสิถวายผ้าป่าจังซี่ก็อาศัยเอาผ้านั่นน่ะไปวางไว้ตามป่า ส่วนมากก็เป็นผ้าขาวหรือว่าผ้าเศษอันใดอันหนึ่งที่มีแล้วบ่ได้เป็นสุดๆคือซุมื้อนี้เด้ตะกี้หาทุกข์หายากหาอึดหาอยากคือหยังนี้ได้ผ้านะ <coughs> บัดนี้พระ เพิ่นก็เที่ยวไปตามป่า แต่สิทำทานถวายทานอันใดอันหนึ่งยากเติบนอกจากใส่บาตรล่อดักเบิ่งตามบ้านเท่านั้นเอง ที่มาของผ้าป่าโบราณ ผู้ใดอยากถวายพึบนี่เขาเจ้าสิ สังเกตทางว่าเอ๊ะพระองค์นี้บิณฑบาตสายนี้ไปแบบนั้นไปแบบนี้ เขาเจ้าได้ผ้าผืนหนึ่งเป็นผู้มีจิตมีศรัทธาแล้วก็สิเอาผ้าไปวางไว้ เอาผ้าไปวางบ่ได้เจาะจงเด้ บ่ได้เจาะจง เขาจะวางผ้าไว้แล้วก็ แม้ภิกษุสงฆ์หรือ นักพจน์บำเพ็ญเพียรทั้งหลายเหล่าใดต้องการผ้าผืนนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงถือเอาไปได้เลยสาธุเขาจะเฮ็ดซ้ำนี้หนึ่งเด้ บ่ได้เจาะจง นั่นแหละแล้วก็ไปวางไว้นำป่า ซุมื้อนี้เฮามีวัดแล้วพุทธเจ้าสร้างให้เฮาเบิดแล้ว นะ บัดนี้ ผ้าป่าปัจจุบันนี้ที่เฮาเห็นกันอยู่ พิมพ์ซอง นั่นบ่ล่ะ ผ้าป่าปัจจุบันคือการพิมพ์ซองมีประธานมีกรรมการมีรองประธานมีนั่นมีนี่โอ้ยหลายอย่างเฮลันยิกลันเยก ผ้าป่าเลยเกิดกลายเป็นว่าเรื่องสนุกสนานเฮฮาจ้างหนังจ้างหมอลำมหรสพครบงานมีนั่นมีนี่มีหน้ามีตามี ขางัวขาควายกินดิบกินแดงกัน มาเลย รู้สึกว่ามันห่างไกลมันบ่เป็นบุญ มันบ่ถึงความสงบเย็นภายในจิตใจของเจ้าของเอง มันเป็นตาพิธีแต่ว่า บ่เข้าถึงก้นบึ้งของจิตใจบ่เข้าถึงความสงบจริงๆเกี่ยวกับคำว่าบุญ เลยรื้อฟื้นตัวเก่าๆนั่น ให้มาเฮ็ดนะ ที่เฮาเห็นอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองพิมพ์ซอง เห็นบ่ล่ะขอสายนั่นขอสายนี่ คำว่าขอสายนั่นสายนี่สายในกรุงเทพที่รู้จักกันน่ะนะ สายมีนบุรีนี่นะสายปทุม สายช่างนั่นช่างนี่บริษัทนั่นบริษัทนี่ก็ว่าไปน่ะนะ เป็นการพิมพ์ซองก็ไปแจกกันบ่เป็นความเต็มใจ <coughs> บ่เป็นความเต็มใจก็ยุ่งยากกับการไปแจกบางที่ซองก็ถูกลัก นะ มีหลายๆแรงนั่นแหละบัดนี้เฮาสิรื้อฟื้นแบบว่า ทุกคนเต็มใจ ที่สิมาถวายผ้าป่านี่ ก็คือว่าถือผ้ามาผืนหนึ่ง ผืนหนึ่ง แล้วเอาไปวางไปตามป่าที่เฮา ว่านี่วางไปตามนี่เด้อสายนี่แหละพวกมันอยู่ในนี่แหละก็สิบอกวิธีไปวางเองดอก วิธีวางบ่ยากหรอกก็ถิ่มไปนำง่าไม้โลด <laughs> บัดนี้ท้าวความหลังไปหาสมัยโบราณ พระเพิ่นเดินบิณฑบาตมาหรือเพิ่นเที่ยวไปจาริกไปตามป่าก็ตามเพิ่นไปเห็นแล้วนี่เพิ่นสิเอ่ยขึ้นในตัวเพิ่นเองเด้ ผ้านี้มีใครเป็นเจ้าของหรือไม่ นี่เพิ่นสิปากขึ้นเพิ่นสิเว้าสามเทื่อ เพิ่นสิเว้าออกเสียงอยู่ดอก ผ้านี้มีใครเป็นเจ้าของหรือไม่ผ้านี้เป็นเจ้าของหรือไม่หรือว่าสามเทื่อถ้าไม่มีเพิ่นก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเบิ่งหันเบิ่งนี่แล้ว ถ้าไม่มีแล้วข้าพเจ้าจะถือเอา นะถ้าไม่มีแล้วข้าพเจ้าจะถือเอาก็เลยเป็นผ้าป่าบังสุกุล บังสุกุล นั่นแหละที่มาของคำว่าผ้าป่าโบราณ เป็นแบบนั้น แต่ว่านี่ก็เฮาก็เรียกว่ามันก็เป็นวัดแล้วเป็นสถานที่เป็นอารามเป็นที่อยู่อาศัยแล้ว <coughs> แต่ว่าอยากจัดเป็นตัวอย่างมั่งว่าเฮาเฮ็ดแบบโบราณโบราณนะ ก็สิปนสมัยใหม่จักหน่อยเพราะว่าเฮามีวัด <laughs> แต่กี้เขาเจ้าบ่ทันมีวัด พูดละจนกว่ารับวัดไว้แล้วจึงมีผ้าป่าอันของอัน นางเขมากับนางวิสาขา มันมีความเป็นมาอยู่เด้ ทุกๆอย่างนะเขาก็เลยเอิ้นว่าผ้าป่าโบราณให้พระภิกษุเนี่ยเข้าไปบังสุกุลเอา บังสุกุลเอาในป่านั่นแหละที่ไปวางไว้ ทุกคนเต็มใจถ้าเชื่อว่าคำว่าประธานจริงๆแล้วบ่มีประธานเข้าใจว่า ซุมื้อนี้เฮานี่เข้าใจว่าผู้นั้นเป็นประธานประธานใหญ่ประธานรองประธานเป็นกรรมการ อันนั้นอันนี้ กรรมการฝ่ายประธานฝ่ายสงฆ์ประธานฝ่ายฆราวาสเด้ ซุมื้อนี้ทุกคนเป็นประธานแห่งตนโลด สัมมาประธานตั้งตนเป็นขึ้นมาในตนเองโลดเรียกว่าตั้งตนเป็นประธานในของเองโลดคือเฮาเต็มใจที่สิมาเฮ็ด ผู้ใดมาแล้วก็พุ่นล่ะจัดผ้าเลี้ยงไปตามทางพุ่นล่ะที่เขาเจ้าเฮ็ดทางขึ้นไปเอาแล้วนะ ผู้ใดมาก็เลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปแล้วก็ยับออกนี้จากผ้าเจ้าของ มันสิแนมเข้าใจว่าล่ะ <laughs> มันเป็นความจริงเช่นนั้นเด้ <laughs> มันสิแนมว่าตามธรรมดาแล้วเฮาศรัทธาก็ศรัทธาหลวงพ่อแม่นบ่ เนาะที่มานำหลวงพ่อ แต่ว่าถ้าผู้ใดไปเฉพาะเจาะจงมันบ่เป็นสังฆทาน มันเป็นปาติปุคลิกทานอานิสงส์มันบ่กว้าง ก็เลยว่าบ่ให้ไปจำเพาะเจาะจงเฉพาะว่าให้หลวงพ่อหลวงพ่อสิใส่ของกูบ่นอหลวงพ่อจะเอาของกูบ่นอดีใจดีใจแค่นั้น มันยังแคบอยู่เข้าใจบ่ล่ะ มันบ่ปล่อยมันบ่ว่าง ความหมายของเฮานี่ มันเป็นปาติปุคลิกทานพุทธเจ้าเพิ่นก็แสดงแจกทานเอาไว้พอแห้งแล้วตั้งแต่เรื่องอันพระนางพระชาบดีโคตมีมา ตำหูกเอาเองหยิบผ้าเอาเองจนได้ไตรจีวรขึ้นมาไตรหนึ่งไปถวายเฉพาะเจาะจงพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าบ่รับเห็นบ่ไหลลงไปสู่พระสารีบุตรพระโมคคัลลาพระไหลไปเรื่อยๆจนถึงพระภิกษุผู้บวชใหม่ พระอจิตตภิกษุเป็นผู้บวชใหม่เนี่ยรับ นั่นน่ะ บวชแล้วก็ย่างมานำหลังแล้วก็มาขึ้นนิมนต์นี่หนึ่งเด้ เสียใจเห็นบ่ล่ะนี่เห็นบ่ เสียใจว่าบ่ได้บุญว่าจังสั่นจังซี่สารพัดเพิ่นก็เลยแจกแจงอานิสงส์การ ให้ทานโดยบ่เจาะจงเพิ่นก็เว้าไปเรื่อยนั่นแหละ ให้ทานกับ สัตว์เดรัจฉานอานิสงส์100ให้ทานกับปุถุชนมีอานิสงส์ 1,000 ให้ทานกับ ผู้มีศีลอานิสงส์ 10,000 ให้ทานกับผู้ทรงฌานมี100,000 โกฏกัป ให้ทานกับพระโสดาบัน ไล่ขึ้นไปประมาณบ่ได้ไล่ขึ้นไปฮอดพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระปัจเจกจนถึงพระพุทธเจ้าให้ทานกับพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้100 ครั้งก็สู้สังฆทานแม้เพียงครั้งเดียวไม่ได้เพราะทานไม่ไปจำเพาะเจาะจงเพราะสังฆทานทั้งหลายนี่หมู่สงฆ์ทั้งหลายจะนำธรรมพระคำสอนแห่งพระศาสดานี่ออกไปเผยแพร่ จังสั้น นั่นแหละจังว่า <coughs> ให้พวกเฮานั่นอย่าเจาะจงเด้อให้มันเป็นสังฆทาน ให้มันเป็นแบบกว้างๆบ่แม่นว่า เจาะจง ที่จริงคนมากก็มาเพราะว่าธรรมะที่หลวงพ่อแสดงออกไปเข้าใจบ่ล่ะบัดนี้อย่ามาเจาะจงโดยบุคคลเด้ถ้าจะศรัทธาให้ศรัทธาคำสอน ให้ศรัทธาแนวทางที่ตัวเองสามารถปฏิบัติได้ทำได้โอ้กูเฮ็ดได้แบบเพิ่นว่าแต่ว่าบ่แม่นให้ศรัทธาเพิ่นเข้าใจบ่นี่แยกเป็นบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> บ่แม่นให้ศรัทธาโตบุคคลให้ศรัทธาแนวทางนั่นคือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ของเจ้าของเอง นั่นแหละที่หลายๆคนมาอยากให้หลวงพ่อจับโลด หลวงพ่อจับหลวงพ่อก็บ่ไปใส่ผู้เดียวดอกฮอดบ่ใส่ซ้ำพุ่นเข้าสู่ข้างของสงฆ์เบิดนะ นั่นแหละเข้าสู่อันกอง ของสงฆ์เบิดผู้ใดสิเอาอันใดไปใส่เพิ่นก็มาอธิษฐานเอาของเพิ่นดอกเพิ่นก็มาเลือกมาเฮ็ดของเพิ่นเองดอก นั่นแหละ <coughs> บัดนี้อยากให้มันออกจากใจของผู้ให้ทานเข้าใจบ่นี่ มันบ่คือผู้ออกจากใจของผู้ให้ทานนี่หลวงพ่อเฮ็ดเป็นสังฆทานอยู่แล้ว แต่ผู้นั้นบ่ฮู้จักยังยึดติดอยู่นะ อยากให้ปล่อยบ่อยากให้เป็นแบบนั้น อยากให้ปล่อยเป็นสังฆทานร่วมหมู่คนผู้เดียวบ่สามารถอิหยังทำ โดยสงเคราะห์โลกทั้งเบิดมันก็บ่สำเร็จดอกก็ต้องอาศัยหมู่พวก คือเฮาคือพระพุทธเจ้าก็อาศัยหมู่สงฆ์ทั้งหลาย สืบแนวทางธรรมะคำสอนของเพิ่นแพร่กระจายออกมานั่นแหละ ถึ <coughs> งว่า สังฆทานจึงมีอานิสงส์มากอย่าเป็นปาฏิปุคลิกทาน นะ มันอานิสงส์น้อยเข้าใจว่าล่ะ อานิสงส์น้อย คำว่าอานิสงส์มากอานิสงส์น้อย เฮาสิเฉพาะเจาะจงเฉพาะผู้นั้นบางที่เพิ่นเว้าผิดใจเครียดเข้าใจบ่ล่ะถ้าเพิ่นเอาถูกใจเว้าถูกใจดีใจนี่มันเป็นความยึดติด ยึดติดในอารมณ์บ่ปล่อยบ่ว่างเด้เนี่ย นี่ต่างหากล่ะที่อยากให้ทุกคนปล่อยวางออก ยังก็แล้วแต่ ให้ปล่อยวางออกให้เบิดจึงบอกว่าถ้าจะศรัทธาจะศรัทธาบุคคลให้ศรัทธาแนวคำสอน แนวทางที่เฮาสามารถนำไปฝึกหัดปฏิบัติตัวเองได้ให้ตัวเองพ้นได้ รู้แจ้งเห็นจริงโดยตัวเองได้นะ แล้วก็บ่แม่นเอาคำ จดจำ ไปถกไปเถียงกันแล้วไปยืนยันตัดสินกับไผใดๆทั้งสิ้นนะ แล้วพุทธเจ้าเพิ่นอาศัยหมู่สงฆ์ได้ศาสนาจึงสืบทอดมาได้ถึงป่านนี้เห็นว่าพระองค์เองอายุเท่าใดตรัสรู้มาแล้ว45ปีนึงได้ตายแล้ว นั่นจังซั่นแล้วบัดนี้แต่ว่าคำสอนโดยพระธรรมเพิ่นมาเท่าใด 2,000 กว่าแล้ว จังซี่แล้วก็อาศัยสงฆ์นี่เด้ นั่นแหละพุทธธรรมสงฆ์ก็คือสิ่งเดียวกันนั่นแหละ <coughs> บ่แยกกันดอก บ่แยกกัน พุทธเจ้าคือความรู้ที่มันมีอยู่แล้วแต่ว่าผู้นำพระศาสดาเขาไปค้นพบเมื่อค้นพบแล้วก็แสดงแนวทางแห่งการพ้นทุกข์แล้วเอิ้นพุทธธรรม แต่ว่าผู้ที่ทรงสืบธรรมคำสอนมาได้คือสงฆ์แล้วเอิ้นพุทธธรรมสงฆ์คืออันเดียวกันมันบ่แยกกันดอก จังซั่น คนต่างหากที่มันแยกนี่แหละมันเป็นปาฏิปุคลิกทานหรือว่ามันจำเพาะเจาะจงอาจารย์กูสำนักกูอาจารย์มึงผิดอาจารย์กูถูก ตัวนี้แหละมันว่างว่าเป็นนี่แหละคำว่าสัตว์ แปลว่าผู้ยึดติดที่มันมาถกเถียงเรื่องหลักการกันอยู่นี่ คำสอนไผก็แล้วแต่ ถ้ามันสามารถทำให้เฮาพ้นทุกข์ได้ และเป็นประโยชน์ต่อโลกได้คำสอนทั้งหลายเหล่านั้นล้วนเหมือนกันหมดเป็นธรรมชาติของด้วยกันหมด มาบ่ให้ทุกคนมายึดติด <coughs> ให้ทุกคนวางจิตเป็นกลางเพราะหยังเพื่อจะปล่อยวางจากสิ่งทั้งปวงธรรมะทั้งหลายคือสิ่งทั้งปวง ความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ ในสิ่งทั้งปวงที่พวกเฮา ประสบพบเจอที่พวกเฮาได้ใส่ประสบการณ์โดยตาโดยหูโดยจมูกลิ้นกายโดยรูปรสกลิ่นเสียงทั้งหลายเอิ้นว่าธรรมะทั้งเบิดนั่นแหละ อยู่ที่เฮาสิปล่อยวางหรือปล่อยวางนั่นแหละ อนิจจังทุกขังอนัตตากับธรรมะเกิดดับกับธรรมะดับเกิดกับธรรมะ ยังกับธรรมะนั่นแหละ อยู่ที่ว่าเฮาสิปล่อยวางหรือบ่ปล่อยวางต่างหาก เนี่ยจึงพยายามให้ทุกคนนะ อย่าจำเพาะเจาะจง นะ แล้วก็นำ นี่แหละประเพณี ผ้าป่าโบราณมาเฮ็ด ให้ทุกคนวาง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 แล้วไปโลดอย่าอยู่ใกล้ผ้าเจ้าของมันสิแนม ทางแต่มันสั่งพระองค์นั้นกูมักท่าทางก็มีเด้ ใช่พระขี้ไล่กูอยากให้พระหล่อๆคือหลวงพ่อไปเอาใครแน่เนาะ <laughs> แม่นบ่ล่ะแต่หลวงพ่อไปเอาดีใจเด้มันเอาไปเว้าอ้างกัน เนาะ <laughs> อย่างนั้นแล้ว แต่คือหลวงตาสีไปนี่บ่อยากเอาปานใดเอ้ยทั้งเฒ่า ทั้งขี้ไล่เนาะ <laughs> ก็เป็นจั่งซั้นแหล้ว นั่นแหละให้มันเป็น หนีไกลๆโลด แต่ของอธิ แต่ของวางผ้าไว้นะ ท่านทั้งหลายเหล่าใดนี่โลด หรือว่าหมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายทั้งหลายนำผ้าผืนนี้ไปใช้ ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงนำไปใช้ได้เลย สาธุ แล้วขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำมาทั้งหมดนี้จงถึงแด่ คำว่าอุทิศบุญเนี่ย อุทิศให้ไผก็อุทิศไปก็สิจำเพาะเจาะจงก็ได้ตัว ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีนี่ที่ข้าพเจ้ากระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ณ ขณะนี้เนี่ย จงถึงแด่มารดาบิดาของข้าพเจ้าทั้งหมด ญาติของข้าพเจ้าทั้งหมด เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามี ขอท่านทั้งหลายจงได้รับผลบุญนี้แล้วจงมีความสุขเถิด สาธุ พอ เข้าใจบ่ล่ะ เห็นอยู่ซ้ำนี้ นั่นแหละ คำอุทิศก็เลย ให้มันออกมาจากความจริงของเฮาเองนี่แหม บ่แม่นว่าไปนำกันเด้ บ่ต้องไปอธิษฐานไปในชาติหน้าเด้อ ไปก็ดี <coughs> มันบ่ถึง จักว่าล่ะ ที่ว่า ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมารนะ ขอให้พบพระนิพพานในศาสนาพระศรีอาน อนาคตกาลโน้นเทอญ มันบ่ถึง ไปเป็นไห้ในยุคพระศรีอานจะเอาหยัง ไปเป็นไห้ ไปเป็นขี้เกียจ ไปเป็นแมงมุมจั่งซี้ ไปเป็นหมา ไปเป็นงัว ไปเป็นควายนี่แหม มันสิบรรลุอยู่บ่เนาะ ฉะนั้นจงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ปัจจุบันคือฮูดัง ปัจจุบันคือลมเข้าลมออก ปัจจุบันคือยังความสลดใจสังเวชว่า แม้นไปเกิดในชาติหน้า ไปรวยขนาดใดก็ซ่างก็ป่วยตายมันคือเก่าหั่นแหละ เห็นไหม อดีตชาติที่แล้วที่ปันเป็นมา แม้ปัจจุบันชาตินี้ก็มีที่สุดคือความตาย แม้นอนาคตที่ไปเกิดอีก สิเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ก็ไปเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปตายคือเก่าอยู่นะ ก็สิไปหวังอีหยังอีก ก็เลยว่าทุกคนอยู่ในปัจจุบันนั่นแหละ บ่ต้องไปเป็นดอกอรหันต์ในอนาคตกาลโน้นเทอญ สร้างไปเป็นหยังนี่ สร้างเพื่อหยัง ทำบุญนี่ทำเพื่อหยัง ทานเพื่อหยัง ทานนี่เพื่อสละความเห็นแก่ตัว ทานนี่เพื่อสิถอดถอนอัตตาตัวตนของเจ้าของเองเด้นี่ ทานสิให้ไม่เห็นบ่ มึงสิเสียดายบ่ของกูนี่ ขนาดนั้นเด้ มันสลับซับซ้อนกันเลย ทานแล้วกูจะอยากให้ผู้กูเคารพนับถือ เอาของกูไปใช้ พุ้นนี่ มันธรรมดาดิ ก็อัตตาตัวตนอีกคือเก่าเด้ นั่นแหละยึดติด นั่นแหละผู้ยึดติด เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าสัตว์ พวกเฮาทั้งเบิดน่ะสัตว์คือกัน นั่นแหละ เอิ้นว่ายึดติด เพิ่นให้ทานแบบไม่หวังผลในทาน ไม่มีจิตผูกพันในทาน นี่ บ่ให้ยึดติดนั่นเอง ให้ทานขาดออกจากความเป็นเจ้าของ ขาดออกความเป็นตัวตน ปาฏิปุคคลิกทานก็เป็นเจ้าของ เห็นบ่ หวังผลในทานแลกนั่นแลกนี่ ยิ่งทุกข์กว่าเก่าอีก คือจักว่าล่ะ ทานเพิ่มทุกข์ หวังผลในทาน อยากเป็นนั่น อยากเป็นนี่ อยากได้นั่น อยากได้นี่ จิตผูกพันในทานได้ โดยอาจารย์ใส่กูบ่น้อ งานไปหั่นเด้บัดนี้ แต่ก็เอาทานไปแลกนั่นแลกนี่นั่นเอง นี่แหละว่าทานให้มันขาดออกไปซะ บ่ต้องหยังจักอย่างล่ะ เพราะว่าเฮาไป รู้จักบ่คำว่าเฮานั่นน่ะ ไปเกิดก่อนตายนี่บ่ได้เข้าใจเด้ ความคิดอันใดก็ตาม ที่เขาไปยึดติดกับบุคคลสัตว์สิ่งของความคิดอันนั้น ก็เกิดสร้างอารมณ์แล้วนั่นแหละภพได้เกิดขึ้นแล้ว เอิ้นว่าเกิดก่อนตายเกิดหยังเกิดภพ เมื่อเกิดภพแล้วจิตมีที่ตั้งหมายถึงความคิดของเฮาสัญญาของเฮาความจำของเฮานี่แหละจิตก็เลย ไปนึกถึงบุคคลนั้นบุคคลนี้ล่ะนั่นไปตั้งหาล่ะ ความคิดก็คิดไปได้เลยปรุงแต่งอยากให้เปลี่ยนไป เมื่อปรุงแต่งอยากให้เปลี่ยนไปแล้วเกิดอารมณ์ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจสองอย่างนั่นแหละเอิ้นว่าภพ นั่นแหละเอิ้นว่าเกิดก่อนตาย ภพเกิดหามันใจขาดตอนนั้นปั๊บมันก็ไปตามที่เฮาติดนั่นเองตามที่เฮาคิดถึง ว่าง่ายตามที่เฮาคิดถึง วิญญาณคือความรู้สึกความรู้สึกที่รับรู้พอใจบ่พอใจดีๆ นั่นแหละมันไปจังสั้นเด้ ตายปั๊บก็ไปตามนั้นโลด นี่แหละคนเฮาจะเป็นไปตามความคิดเห็นบ่ล่ะพยายามหยุดความคิดให้มันได้ โดยอาศัยลมหายใจนี่แหละ <coughs> จักว่าล่ะครับว่าจะไปเกิดก่อนตาย ให้มันตายก่อนสิไปเกิดเข้าใจบ่ ตายอยู่ไสตายอยู่ในปัจจุบันตายอยู่ในหูดังเฮานี่แหมรู้ลมเข้ารู้ลมออกนี่มันเป็นปัจจุบันแล้วจิตคือความคิดนี่บ่ไปคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลย มโนทั้งหลายบ่ได้ปรุงแต่ง ภาพจินตนาการวิญญาณเกิดบ่ได้ความรู้สึกที่ไปรับรู้นะในความพอใจและไม่พอใจนะ วิญญาณใดรวมแล้วคือวิญญาณใจนั่นแหละวิญญาณตาวิญญาณหูวิญญาณจมูกวิญญาณลิ้นวิญญาณกายรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส รวมลงมาคือความรู้สึกนั่นแหละ ถ้าไปมีความรู้สึกพอใจกับบุคคลนั่นสัตว์นั่นเจ้าบ้านนั่นทองนั่นเงินนั่นเด้รถคันนั่นเด้ ถ้าเฮาอยู่ในลมหายใจนี่นะ มันคิดบ่ออกดอกเข้าใจว่าล่ะนี่ละเอิ้นว่าหยุดคิดหยุดแบบนี้หาวิธี เฮ็ดทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินตัว จึงบอกว่าให้ทุกคนมันตายก่อนเกิด เตรียมตัวตายอย่างตั้งใจจากว่านี่คือตั้งใจเตรียมตัวตาย สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นตั้งมั่นก็ให้มันมั่นอยู่ในลมนี่แหละเพราะมันบ่มีหม่องจับมันบ่เข้าใจหยัง ตั้งมั่นนี่ต้องบ่คิดถึงหยังเด้ก็เลยต้องเอาอาศัยลมหายใจเข้าออกนี่เอง จิตตั้งมั่นในความสงบความสงบแต่ไปคิดเอามันก็บ่สงบก็เลยต้องอาศัยลม <coughs> ถ้ามันอยู่ในลมแล้วมันก็อุเบกขาเองดอก เป็นจังซั่นจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขาความคิดของเฮานั่นน่ะบ่ไปคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของก็เกิดอารมณ์บ่ได้มโนนึกนั่นน่ะปรุงแต่งนั่นแหละ บ่เกิดขึ้นมันก็หยุดอยู่แค่นั้นตายในขณะที่อยู่ในลมหายใจมันก็ตาย ก่อนเกิดตัวของจักแล้วมันจะไปเกิดไสก็มันตายเลยจักว่าล่ะตายจากตัณหาตายจากอุปาทานเด้นั่นนะ นั่นแหละ <coughs> ทุกคนฝึกบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ไผได้เด้อเจ้าของเฮ็ดเอง แล้วก็บ่มีผู้ใดมาบังคับผู้ใดได้อีกต่างหากตัวเองต้องบังคับตัวเอง ทำให้กันไม่ได้ไม่มีใครบังคับให้กันได้อีกบ่มีผู้ใดขังจิตใจของไผได้อีก ตัวเองนั่นแหละต้องขังตัวเองตัวเองนั่นแหละต้องฝึกตนเอง และก็บ่มีผู้ใดอยากถูกบังคับอีก ต้องเฮ็ดไปโดยตัวเองนั่นแหละ ถ้าฝึกไปแล้ว บัดนี้เฮ็ดจั่งใดมันสิต่อเนื่อง ตอนแรกเฮาฝึกเฮานั่งฝึกอยู่ดอก นั่งมืนตามั่งหลับตามั่งหลายๆอย่างที่อยู่กับที่ถ้าได้แล้วเป็นแล้วฮู้จักแล้วฮู้จักลมฮู้จักคำว่าอาการปิติหรืออุณาโลมเกิดขึ้นตรงนี้ตรงนี้แล้วนั่นแหละ ทำกรรมฐานอันใดอันหนึ่งเป็นเครื่องวางจิตวางใจวางความรู้สึกเพิ่นจึงว่าเป็นผู้มีสติ รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับตัวเองตลอดเวลา เอิ้นว่าจิตตั้งมั่นเฮ็ดจั่งใดมันสิตั้งมั่นได้ตลอดนั่นเอง บ่แม่นว่าสมาธิชั่วคราวหรือชั่วขณะลุกแล้วลืมเลยเด้ส่วนมากมันบ่ต่อเนื่องความสงบไม่ต่อเนื่อง จะไปคาดหวังว่าความสงบต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ไหม ในขณะใดครู่ใดที่เฮาอยู่ในลมหายใจกับอาการปีติเกิดในระหว่างกลางหน้าผากนั่นแหละคือความสงบเกิดขึ้นแล้วในขณะนั้นแล้วคณิกะสมาธิแล้วนั่น บัดนี้แต่ว่าเฮ็ดจังใดเฮาสิบ่ไปคิดพุ่นคิดพี้เวลาตาหูจมูกลิ้นกายเฮาไปเห็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและอารมณ์อย่างต่างๆนี่แหม มันบ่นำเข้ามาคิดจักว่ามันก็เป็นอัปปนาเองดอกมันก็เป็นการปล่อยการว่างของมันเองดอก แต่ว่าถ้าอุปะอุปะแล้วสิ่งที่อุบัติขึ้นมานั่นนะในระหว่างท่ามกลางรูปรสกลิ่นเสียงเกิดขึ้นเฮาฮู้เห็นนี่แหมเฮา ไหวไปอยู่ว่าจิตบ่ตั้งมั่นเรียกว่ามันไหวไปคือคิดไปคิดไปนำสิ่งที่เฮาเห็นนั่นแหละเรียกว่าบ่ผ่านอุปจาระ ส่วนการละหรือบ่ละนั่นน่ะ ส่วนสิใส่ปัญญาแนวใดทุกคนเรียนมาเบิดแหละนั่นแหละปัญญาก็เลย ปัญญาสังขารล้วนๆปัญญาไปเกิดไปตายไม่เบิดทั้งเบิดนั่นแหละ เฮ็ดจังใดมันสิหยุดคิดได้นั่นแหละปัญญาที่แท้จริงคือบ่คิด นี่จังแม่นจักว่าล่ะ หรือไผสิคิดให้ความหมายอย่างอื่นอีกก็แล้วแต่ไผแล้วแต่เรา จักว่าล่ะ เฮานี่บ่เอาล่ะจิตบ่มีที่ตั้งบ่มีความคิดปรุงแต่งต่อไปอีกมันก็จบมันก็ดับอยู่แค่นั้น ความคิดบ่ไปคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของเลยเอิ้นว่าจิตบ่มีที่ตั้ง ความคิดนี่แหละ มโนก็คือตัวนึกตัวปรุงตัวแต่งวาดภาพจินตนาการนั่นแหละวิญญาณก็คือมีความรู้สึกว่าพอใจอะไรบ่พอใจนี่แหละ ถ้าบ่มีอันนี้แหละมันก็จบแล้วตัว มันง่ายๆเลยเฮ็ดจังได๋สิต่อเนื่องล่ะนี่ แล้วจึงว่าทุกคนมาฝึก ฝึกซะก่อนฝึกจับตัวนี้ได้แล้วอยู่ในความรู้สึกตัวตัวพร้อมทุกขณะบัดนี้ยืนเดินนอนนั่งถ้าตลอดทั้งทำการทำงานได้ มันก็สิเป็นของมันเองนั่นแหละถ้าว่ามันเฮาฝึก ฝึกไปเรื่อยฝึกไปเรื่อยมันก็เป็นของมันก็ตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขา นั่นแหละคำว่าดับความคิดก็นิพพิทะบ่ปรุงบ่แต่งไปแล้วมันก็นิพพานชั่วขณะ พู้นละจนถึงว่าถึงเข้าถึงที่สุดแล้วอารมณ์เกิดบ่ได้ จังเอิ้นว่าอรหันต์ เฮาบ่เป็นดอกอรหันต์ยากเข้าใจบ่ล่ะนี่แหละให้ทุกคนอยู่ใน หันใจเข้าหันใจออกนี่จักบ่ล่ะหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้นี่นะอยู่แค่นี้แหละ บ่ต้องไปคาดฝันจินตนาการแล้วบ่ต้องไปทำทานเพื่อจะไปเกิดชาติหน้าจังสิได้ชาติหน้าดอกอีหยังก็เลยถ้าชาตินี้บ่ดีแล้วบ่มีทางชาติหน้าจะเอาดีมาจากไส จะไปคิดเอาต้องทำเอา ทำเอาหัวเอาเองเห็นเอาเองในตัวเองนี่ สมาธิบ่ได้ยากจังเม็ดเลยแค่รู้สึกตัวในตัวเองแหม นี่เอาอันใดอันหนึ่งมาเป็นตัวรู้สึกตัวแหม ในหมวดกาย โห หลายกระดอเนาะ ในหมวดกาย อันนี้เฮาเอาลมซะ เอาลมมันจะง่าย ลมน่ะบ่มีรูปร่าง บ่มีตัวตน ใส่ความรู้สึกอยู่นี่เอิ้นว่าสมาธิภาวนา ให้จิตตั้งมั่น ให้จิตตั้งมั่นได้ตลอด ตลอด เริ่มสมาธิเคลื่อนไหวมั่ง รู้สึกตัวทั่วพร้อมขณะที่เคลื่อนไหวมั่ง ก็ว่าไป เอาละ เอาพอ